รวยแล้วทำอะไรก็ได้ พนักงานเทศบาลถูกหวย 12 ล้าน เตรียมแจกเงินเพื่อนร่วมงานด้วย รวยแล้วทำอะไรก็ได้ พนักงานเทศบาลถูกหวย 12 ล้าน เตรียมแจกเงินเพื่อนร่วมงานด้วย พร้อมนำไปใช้หนี้และใช้จ่ายในครอบครัว ยืนยันยังทำงานเหมือนเดิม วันที่ หนึ่ง ธันวาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่า หลังจากการประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ หนึ่ง ธันวาคม เลขที่ออกได้แก่หมายเลข ศูนย์เจ็ดเจ็ดสองห้าแปด ทำให้พนักงานในสังกัดเทศบาลตำบลหนองบัวโคก อำเภอจัตุรัสจังหวัดชัยภูมิดีใจมาก เมื่อมีคนถูกรางวัลที่ หนึ่งถึงสอง ใบ เตรียมไปขึ้นเงิน 12 ล้านบาทผู้สื่อข่าวจึงลงพื้นที่ไปที่เทศบาลตำบลหนองบัวโคก พบกับนางนริศราชัยสงคราม อายุ สี่สิบเก้า ปี ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่จัดเก็บรายได้ของเทศบาลตำบลหนองบัวโคก และเป็นผู้ถูกรางวัลที่หนึ่ง นางนริศราเล่าว่าชอบซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอยู่เป็นประจำ งวดนี้ตนเห็นเลขที่ชอบในโทรศัพท์ และเป็นลูกสาวของพี่ที่ทำงานอยู่ด้วยกันขาย เลยขอซื้อเลขดังกล่าวเอาไว้ก่อนมาพบถูกรางวัลที่หนึ่ง แต่ยังไม่ได้ไปรับลอตเตอรี่ใบดังกล่าว ซึ่งหลังจากที่เลิกงานแล้วจะเดินทางไปรับ พร้อมนำไปขึ้นเงิน ส่วนหลังจากนี้ตนก็ยังคงทำงานอยู่เทศบาลตำบลอยู่เหมือนเดิม และจะนำเงินที่ได้มาใช้หนี้ ใช้จ่ายในครอบครัว ส่วนที่เหลือก็จะแบ่งให้เพื่อนๆในสำนักงานใช้ และเก็บไว้ใช้ต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด